ใหญ่เหลือเฟียเลยพี่น้องเอ้ยยังไงเสียหาเลาะเบิ่งจากข้าวกันหาได้ตื้มกันจากตัวสองตัวครับโอ้พอแล้วพี่น้องพอแล้วครับ อีพี่น้อง บักใหญ่เลยครับตัวนี้ใหญ่กว่าตัวว่างหันนี่ครับ พี่น้องตัวที่สองครับ ใหญ่คือกันครับพี่น้อง เน้นๆเลยพี่น้อง จะบักใหญ่
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีช่วงแลง พาพี่พาน้องมาใส่หนูจ้ะ หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีชวนซิงแรงครับพี่น้อง ครับปะพี่น้องมื้อนี้ครับ ลุยเหมือนเช่นเคยครับใส่หนูใส่หนูพี่น้อง
พอได้อยู่ได้กินสองตายาย
อ้อม
ออม
ไปเข้าไปทางผู้ฟ้าปะ
ก้มลงคักเลยล่ะ มีจักบ่วงไอ้ปุ้ยบ่นี่
บ่ได้นับเลยหลายอยู่
หลายยุ่นบ่ เอาแมงวันจัวหยังไปตะหนังลงก็ได้
หนูน้อย
<laughs> ก็สิตายไว้แต่หนูก็ได้ของก็ใส่
ดินลม
ดินลม
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีสุขุสุขนครับมาเลยครับ
เอาคือสวัสดีดูแท้
ฮะ สวัสดี
<laughs>
ลืมข้าวพี่น้องเลยเห็นกล่องบ่ได้เลยสวัสดีอย่างเดียว มือใหม่อ่อนพี่น้อง
เบ้ยแค่มันคักเนาะ
หาน้อยเกินจะมันแปลงใดแน่หนูข้องหนู
ฮ้อน มันไปน้ำคันแท่นี่เห็นบ่
แม่น
อย่าลงปลาเขาด้า
บ่รู้หมอ
ป้าสีดาเด้ มาใส่อันหน้าป่าจ้ะ ใส่น้ำคันแท่ดอกจ้ะบ่ได้หมุนป้าเขาได้ดอกป้าเขา หนาลื่นตึนอยู่ เขาเรางามคักจ้ะเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ เขา พาพี่พาน้องมาเขาห่มกันมันฮ้อน ไอ้ปุ้ยก็ใส่อยู่หั่นล่ะ แต่ว่าสิค่ำ ก็สิได้หลายเติบอยู่ติ ใส่แล้ว เอาเพิ่นคือตื่มทางหุ่นโอ้เพิ่นเป็นบุญ บุญบวชทางมันศาลาจ้ะทางหุ่นละ เอาให้ปุ๋ยใส่ก่อนจ้ะ สิประมาณจัก 30-40 หลังนี่ล่ะเห็นแล้วเฮ็ดเอามาแล้ว เจ้าของหน้าเพิ่นมาแล้ว พี่ เจ้าของหน้ามาแล้วจ้า ขวยใหม่ๆอยู่พะนะ <laughs>
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องมาเด้อครับยามหนูน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยน้ำหาครับเมื่อคืนบ่ได้มายามครับพี่น้อง ไปยามตอนกันเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้ มาทางไกลจักหน่อยครับ ใส่ไว้หลายหม่องครับพี่น้อง ทางปุ่น พยายามเราบ้านบ่ถือจักตัวพี่น้องง่ายมาใส่ทางพี่ครับใส่ไว้หลายหม่อง หาได้จักตัวสองตัวพอได้ไปขัวไปอ้อมดอกพี่น้อง นี่ครับพี่น้องใหญ่เหลียดเฟสเลยพี่น้องเอ้ยอย่างนี้เสีย หมูแผงไงพี่น้อง ว่าน่ะเอ้ย กูจูกูจูพี่น้อง อ่ะยามต่อไปกันพี่น้อง แม่วันศิลป์บ่ได้มานำครับมื้อนี้ หาเลาะเบิ่งจากข้าวกันหาได้ตื้มกันจักตัวสองตัวครับ หกคักพี่น้องเอ้ย คืนมาสิมาบ่ได้มาดอกพี่น้องมันหกย่านงู เกี่ยวกับปอมครับพี่น้องเอ้ย โคกพี่ละน้องเอิ้นพี่ละน้องว่าพี่น้องเอ้ย ขอตรวจขอไปพี่น้องแต่เช้าจักหน่อยดินแข็ง ฮะคู่นี้ครับพี่น้อง ได้ตัวเดียวครับ ไปเบิ่งอีกคู่หนึ่งครับคู่ใส่ไว้ใต้สาบ่ครับพี่น้อง มื้อนี้ดินเดียวครับแม่พันศิลป์บ่ได้มานำเด้อครับก่อนสิเช้าจักหน่อยครับ พาพี่พาน้องครับชมบรรยากาศ ป่าเขาดอครับพี่น้องนี่ครับ ไอ้ตัวหนึ่งไอ้คน พานอนให้นอนหน้าครับพี่น้อง เฝ้าไก่เฝ้ากาแล้ว มันบ่ทันได้ขึ้นกันแท้ มันหากินเขาในป่าอยู่ จะไปไสบ่เด้ พ่อเมีย ไปเอาอันห่อข้าวกับกล้วยบ่ ไปพี่น้องตามต่อครับเดี๋ยวตื้มกันจักตัวสองตัว ไปพี่น้องครับ ยามหนูนำกันอีกรอบหนึงเด้อพี่น้องครับตอนสีแรงครับ มื้อเช้าได้ตัวเดียวครับพี่น้อง มือใหม่ล่ะพี่น้อง แก่มือใหม่เด้อพี่น้องครับตอนสีแรงครับ เราปุ๋ยมาผู้เดียวคือเก่าแล้วพี่น้องแม่วันศิลป์บ่ได้มานักนะครับ ยากลูกยากเต้า ตอนสีแรงครับบ่มีผู้ใดอยู่เป็นหมู่ ไปพี่น้องครับยามลองเบิ่งหามันมานครับมาได้ตื้มกัน กับหมู่หมู่บ้านครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ บ่เห็นหลังหนึ่งครับพี่น้อง เห็นแนวไม้ครับ นี่ ใส่ไว้สินี่แหละพี่น้องแม่มใส่นอกบ้าน อย่างไรเนาะพี่น้องเอ้ย มานำหาจังน้อยครับ โอ้พอแล้วพี่น้องพอแล้วครับ มีพี่น้อง ไปไงเลยครับ พี่น้อง พี่น้องหนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับตอนซิงแรกครับพี่น้อง หมูไหมครับ โซ่ได้ตัวหนึ่งครับ ไปว่าของเว้นนี่มาใส่ถิ่มไว้ครับกับแม่วันศิลป์ บักไงเลยพี่น้องเด็ดเฟดเลยครับ โอ้ยนะคอยลุ้นกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องครับ พี่น้องตัวที่สองครับ นี่พี่น้อง พี่น้องบักไงเลยครับตัวนี้เนี่ยก็ตัวว่างหันดีครับ เพียโอ้ เด็ดเฟดเลยพี่น้อง หมานครับมื้อนี้ตอนสิงแรกครับ บักไงเลย ยามอีกต่อไปครับ อู้มันถอนพี่น้องเลย เพียขามคู่มา ห้อยกัดมุนเอเล่เลยพี่น้อง เพีย ลักถอนลักถอน เพียพี่น้อง เพียเอาปุ๋ยใส่ไปทางพี่ครับเพีย โอ้เพียมันมาจนว่าเปลี่ยนหมดพี่น้อง พี่ พี่ มันจะแนวไม้ไปพี่น้องที่ดีอยู่พี่ โฟม ถอนมาพี่ละ เดี๋ยวยามอีกกันนะพี่น้อง สรุปพี่น้องตอนซีงแรกครับ ยามเรียบร้อยครับ ไอ้สองตัวครับพี่น้อง บักง่ายเลย ตัวแรกครับ ตัวที่สอง โอ้ เน้นเลยพี่น้อง จะบักง่ายๆ เพียหมานครับพี่น้อง ตอนซีงแรกครับ เดี๋ยวมื้อเช้าครับพี่น้องลุ้นนำกันได้อีกครับ หาได้ตีมกันจากตัวสองตัวครับ เอกไงเลยพี่น้อง ไปพี่น้องครับ กลับบ้านก่อนเดี๋ยวมื้อเช้าครับเจอกันเด้อพี่น้องครับ
สวัสดีตอนเช้าจ้า ลุงเรามาปั่นกันแท้เอา
เพลงน้ำสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องไปยามหนูน้ำกันครับ
ติ
เพลงน้ำบ่ลุง
ฝังทอ มายามหนู ไปเบิ่งกันนะพี่น้อง
คือบ่
คือบ่ ยามบ่วงยามบ่วง
ห้องหนูว่าเรียนเลย
บ่แลนมันเป็นของเก่าบ่ ไปบ่แลนก็บ่เป็นหยัง ยามมื้อเช้าจ้ะมื้อคืนนี่บ่ได้มานำแม่ปุ้ย
สองตัวแบบนี้มันขึ้น
สองตัวใหญ่ๆติ
เน้นเลย
ซุนบ่นี่
เดี๋ยวหาบ่วงกันพี่น้อง
นี่ เอาบ่วงคือบ่เห็น
อ้าว
ถอนบ่ อันนั้นคือหลุมอุ่มอยู่หม้องหั่น
ใช่
มันเป็นหยัง
อ้าวพี่น้องเอ้ย ที่ตรงมีบ่วง
จะหยิบขึ้นว่าหั่นสองอันไป
สองแล้ว
ติ
มันต้องมีมันมีเป็นไปบ่ได้ หาขึ้น
อ่าฮะ
ใส่เนาะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งกันนะ หาเบิ่ง
ว่าได้ใส่ไว้ข้องเทิงนี่ล่ะ
ห้องเทิงบ่แลนเจ้าว่าเจ้าเอาใส่ข้างล่างดีนั่นดิโอ้
โอ้นี่เด้โอ้ ตัวกันค่อย
<laughs>
พี่น้องดีใจเต็ม
สักเกเดอยู่ยังว่า บ่เห็นอยู่
นี่เลยหาซื้อสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงมาพี่น้องเลย
มันหลักหน่อยโพด
นี่ละมันได้พอดี
มันยังพอดีถอนจังหาง่ายเอามันจังมัน
แม่น แม่นถอนไปของเอาตัวซ้ำนี่มันใหญ่ไรมัน ว่ามันไม่แง่ไข่มดแดง เดี๋ยวคนกวดเฮียน
ติ กวดเถียงนาพี่น้องจวดจวดว่ามันเสียงหนูถือบ่วง
อ้าวเดี๋ยวมันเดินเลย
ทางนี้บ่แล่นมันแล่นอยู่คลองพุ่นติปุ้ย ห่วงเขาลุงมีแต่ ห่วงใหญ่ๆนี่ น้ำหมอกก็แห้งแห้งจ้ะอันนี้เป็นเขาใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง
ส่วนน้อย
ข้าวเหนียวใหญ่ หย่อมแมงมุมเต็มอยู่ มันเฮ็ดใหม่ มันเข้าหน้าหนาวติเพิ่นว่า มันบ่แล่นแถวนี้บ่มีจ้ะ เบิ่งกันยาวๆไปโลด นี่อันสุดท้ายแม่นบ่ปุ้ย
อืม
บ่ซูนเลยทางนี้
บ่
แสดงว่ามันไปแล่นอีกทางหนึ่ง มันแล่นในป่าเขาติปุ้ยมัน
ขั้น
ได้กินข้าว
สิ่งตัว
แม่ มันจะเอาหั่นติ หือ
วิ่งมาอย่างไร
ลุงเว้าโทรศัพท์
โอเค
<laughs>
มึงเอาไปถอดมันไปนะ
ถอนแล้ว
บุสู้เลย
แก่โตไหม รุ่น
หนูหน่อย
ฮะ บ่แม่นหนูน้อย
หนูหน่อย
หนูน้อยยังคือขวยใหญ่แท้ ทันได้อยู่พี่น้อง บ่ทันถืกจักโต
เสียงมันมาขุดมันมาอยู่นี่
นี่มันหักลงใหม่ๆอยู่ ต่อหน้าต่อตาอยู่นี่ ขุดใหม่ๆอีหลีล่ะ
มันมาเลย
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ขุดใหม่
เดี๋ยวเราจั่งมาใส่ใหม่ มันขวยอยู่ทางพุ่นเด้ปุ้ย
โจไปข้างสุด
แม่นเดี๋ยวเราจั่งมาใหม่
ยังมันเดินมาข้างสุด
ก็แล่นไปพุ่นแล้วหนูใหญ่มันบ่ใครเฮ็ดคลองมันว่า นั่นบ่วงมันบ่ซูน มันแล่นมาแต่พุ่น ยามมื้อเช้าก็บ่นั่นเนาะ แต่ว่าก็ ยามบ่ทันได้หมดดอกจ้า
หลุนแรกตัว
ไปเรื่อยๆมันสิได้บ่ ก็เบิ่งกันจ้า มื้อคืนก็ไคอยู่มันได้สองตัวอยู่ใหญ่ๆอยู่ คลองนี่เป็นตาคักอยู่เด้เราใส่รัดไว้จนว่า เป็นจั่งใด ซูนบ่ บ่ซูนเลย <laughs> มื้อคืนได้อยู่ซื่อใด
เปลี่ยน
คลองนี่มันบ่แล่น
ลงทีวีเลย
มันบ่แล่นเพราะมันแล่นคลองพี่ นี่ติหมุนนี่เล่นี่ติ นี่มันเอเล่อยู่นี่พี่น้อง เบิ่งผ้าเบิ่งหม่องเก่าซื่อๆดอก เขาลงงามคักเนาะ บื้ยพี่น้อง เขานักห่วงแหม มึงแน่มึงห่วงเขาแน่ล่ะ แล้วเขาผู้ใดล่มแสดงว่าเขา
ลงครับ
มีน้ำหนัก <laughs> ไปเบิ่งอีกพี่น้อง เบิ่งกันจ่อๆ เบิ่งกันยาวๆไปโลด ได้บ่ได้ก็ได้ กดไลค์กดแชร์ให้โลดเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องล่ะ สุหม่องสุบ่อนล่ะ มาใส่หนูนำกัน มาเบิ่งนำกัน มันสิได้หรือบ่ได้ ยามมื้อเช้า มีแนวซูนบ่
ดี
บ่มีเลย ปลาดปลาติ โอ้ลุงมาปล่อยอั่น น้ำปลามันลง แล้วคือบ่ตรงถอเนี่ย พี่น้องฟังเสียง เสียงปลา พ่อน่ะ
มันจะเฮ็ดหลุมดีเนาะ
หลุมจังไดนี่แหม่แล้วปล่อยน้ำอยู่นี่แหม่ บ่เห็นติบ่วง
เห็นแล้ว
ติ
นี่ครับ
ลุงเต
นี่เขียน
มันเหยียบอยู่มันซูนอยู่ไอ้ปุ้ย
นี่ที่ละหันนั้น
ตัวใหญ่อยู่เด้ไอ้ปุ้ย
หญ้ามันสูงมันโค้มไปเลย
บ่มันก็สิได้
มันเหยียบบ่วง
อ่ะเฮาจังมาใหม่เนาะ เฮาจังมาแก้มือใหม่จ้ะ
ไป
ไปยังมีอีกจ้ะ เช้านี้บ่ทันได้จักโตเลยพี่น้อง นี่แหละเฮาหาอยู่หากินเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิ มีบ่มีได้บ่ได้เนาะนี่ห้อยมันแล่นขึ้นมาอยู่ นี่ มันห้อยไหลอีหลีเด้พี่น้อง คลองมันไหล
บ้านของมันเหมือนว่า
มันบ่อึดว่ามันสิแล่นไปไสแหน่ บ่อึดหม้องแล่น ทูดบ้านนี่
เนาะ
จุ่มสุดท้ายแล้วพี่น้อง ได้ก็ได้บ่ได้ก็
บ่ได้
บ่ได้ มีบ่ บ่มี
ดี อ้าวบ่วงขาดแล้ว
โอ้ยห้อยมันกัดมุนทลายอยู่ แม่นบ่ ห้อยหมา
หมามากกว่า
โอ้ยมันเอาหนูเข้าไปละติ กดไม่ๆอยู่ตอนนั้น
แม่น
หมาคือกัน ห้อยหนู
ไม่หมา
เจ้ เอ้ย
สินี้มีบ่
ขึ้นเด็ดตัวหนึ่งอยู่รอนี่พะนะ ไปปุ้ยว่ามันถอนพะนะ แม่มันสินลอยใส่ไว้บ่หมายโฟม ก็เป็นแปลนอยู่ดิ
โฟมอะ
หมดแล้ว เห็นนะ
ยังครับ
นี่ล่ะหม้องแม่มันสินลอยใส่ไว้ มันสินใส่ไว้นี่ล่ะแต่ว่าหั้งบ่หมาย บ่ได้จักโตพี่น้องตอนเช้า เป็นไดบุญเนาะยามมื้อเช้าบ่หมานจักเที่ยเนาะไอ้ปุ้ย หมานก็หมานแต่กลางคืนแต่ว่าก็ดีอยู่จ้ะมันมียามหมานอยู่
ไก่มีแนวใด
คลิปนี้บ่แม่นอั่น สองมื้อพุ่นเด้พี่น้อง
หาอยู่หากินมื้อใด
แม่นหาตื้มกันจ้ะ
ไปเฮา
สองมื้อได้สามตัว
มีแต่บักเอฟๆไปเด้อพี่น้องเอ้ย
สองมื้อได้สามตัวก็บ่เป็นหยังก็มีแต่ตัวใหญ่ก็หาอยู่หากินเนาะ เราก็บ่ได้ เป็นอั่นอิหยังเกาะ มืออาชีพฝีมือปานใดจ้ะหาพอได้อยู่ได้กินเฮานี่ล่ะบ่มีเทคนิคหยังมากมายดอกเสียบลงไปแล้วก็แล้วดอก เสียบใส่บ่วง พี่น้องอยากแนะนำก็แนะนำได้เด้อจ้ะ ใส่จั่งซั้นจั่งซี้เด้อบ่าวปุ้ย บอก บ่าวปุ้ยบอกแม่วันศิลป์นำแหน่เด้อจ้ะเอา
ไปเฮา
ไป
นี่ครับพี่น้องผลงานเฮาครับบักไงเอฟครับพี่น้อง3 ตัวเน้นๆครับ
เนี่ย ไอ้ปุ้ยว่าสิอั่นลกขนจ้ะก็เลยเอาใส่น้ำไว้
ที่โลก เดี๋ยว
ใส่น้ำไว้เนาะ
ถือว่าโลกว่าบ่ล่ะพี่น้องบักใหญ่เลยพี่น้อง
มีแต่บักใหญ่เลยจ้ะ
เอาจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอิสานบ้านดงน้อยครับสิพาไปใส่หม่องใดโปรดติดตามอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขสวัสดีครับ ลงทุนกันเด้อพี่น้อง